สวัสดีครับ FIFAMobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็เช้านี้มีการปิดเซิร์ฟนะครับทำการอัปเดตนะครับผม ก็เดี๋ยวแอดจะมาสอนวิธีการอัปเดตฟีฟ่าเซิร์ฟเกาหลีนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็คือจะติดปัญหากันไม่สามารถอัปเดตนะครับได้นะครับผม คลิปนี้ก็แอดจะทำการอัปเดต ให้ดูนะครับผมก็คือว่าทำการ เปิดตัวฟีฟ่าเซิร์ฟเกาหลีนะครับผมแล้วจะอัปเดตผ่านแอปพลิเคชันของตัว Cool App นะครับผมทำการเปิดเกมขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคลิกตกลงนะครับ เลือกไปที่แอปพลิเคชันของ Cool App ได้เลยครับผม เสร็จแล้วก็ตัวนี้จะลิงก์เข้ามาที่ตัว แอปพลิเคชันของ Cool App นะครับ แล้วทำการกดอัปเดตด้านล่างเนี่ยนะครับ ว่าเขียนอัปเดตจำนวนไฟล์ก็ 101 เมกะบิตนะครับผมกดทำการอัปเดตได้เลยครับ ตัวนี้ก็ตัวเกมก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ก็คืออัปเดต รออัปเดตจนครบนะครับผมแล้วก็ติดตั้งนะครับ การติดตั้ง FIFA Mobile นะครับ รอสักครู่นะครับผม เมื่ออัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ตัวเกมก็จะดีดเข้ามาที่เกมนะครับผม จากนี้ก็ทำการ ติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จทำการเปิดได้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะล็อกอินนะครับ ผ่านตัว account ที่เรามีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เข้าสู่ account เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดตัวเกมเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อัปเดตเซิร์ฟเกาหลีเรียบร้อยนะครับผม ยังไงพี่ๆเพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับ การอัปเดตนะครับ ติดขัดก็มาถามกันได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ